ฟุกทุเรียงฟุกทุเรียงโอเคโอเค เฮ้ยว้าวอ่ะ ฝากว่าถึงบักเปาเนี่ยฝากถึงบักเปา
โอ้ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับผม
กีฬาเป็นกีฬา
ครับผมมันจังหวะครับ
เป็นไงนักแข่งเราทำไมกระโปงดากครับวะ
ต้องเบิกรถไหม
โอ้อ้างแต่รถเป็นนู่นเป็นนี่น่ะ รีบออกจากสนามออกจากสนาม อู้บ่เจ็บดอกมันซ้ำท่าซื่อๆมันคอนเทนต์มัน คอนเทนต์มันบ่นี่คอนเทนต์มันบ่ คือขวานแต่ว่าแต่งตัวปั๊บเอาอัพอัพอัพเลย
โอ้ลูกพี่เบรกหลังเจ้าบ่มีเลยด้วยนะ
บ่เป็นหยังสร้างบอกใส่ได้อยู่
เบรกหลัง
ช่างบอกเลยเหลือเยอะ
โอ้โหมีแต่แผ่นเล็กแล้วนะยังว่ามันเป็นไหนวะ
ช่างบอกยังได้อยู่ เปิดกุญแจไว้ เกียร์สองเด้อ <laughs> ขาอ่อนเหรอคนอยู่ ฟุกทุเรียงฟุกทุเรียงโอเคโอเค เฮ้ยว้าวอ่ะ <laughs> นี่คือบิ๊กไบค์เกียร์ว่าวแล้วทุกคน ใส่เกียร์สอง นกตามไม่ทัน บ้าศูนย์เก่าคือแรงเหรอวะ ว่า650กับแรงขึ้นกัน โอ้ยเจ๊ชี้เอ้ยโอ้ย ก็ได้แล้วทุบรถทุบรถทุบรถด้วย ตอนนี้เหลือแค่4 คันนะครับแข่งประมาณ 6-7 คันโอ้โอ้โอ้ เออโอ้ยเบนซ์ท่อบิน คันไหนเบนซ์ท่อบินวะ นี่ปะถ้าเบนซ์ท่อบินทำไมซาทวะ โอ้ยเจ้าทินแม่ แต่เสียงนุ่มมากเลย ท่อปลายยาวเสียงนุ่ม เบนท่อบินเกิดอะไรขึ้นกับเบนท่อบินครับผม เบนท่อบินช้าลงครับ วันนี้ถ้าเราไม่ติดทิศทำบุญเราก็ต้องมาแข่งกับเขานะทุกคน โอ้โหลากล้อ sector สุดท้ายแล้วก็โค้งสุดท้ายครับผมโอ้ย เฮ้ยใครได้วะ ใครได้เมื่อกี้ดูไม่ทัน ทางตรงใครได้วะ ใช่ไหมเมื่อกี้ตอนเข้าธงอ่ะ ใกล้กันมากเลย
อีก
มา
2รุ่นพี่เหลือ 155B แล้วก็ 105A นะครับ
วันนี้เรามาทันสวัสดีครับ เป็นได้จักถวยกันแล้วเนี่ย
ได้จานครับลูกพี่
เดี๋ยวจาน ก็สิได้ไอ้ถาดตำซั่วคือเก่าละ อยู่ใส่ละถาดตำซั่ว
รอแจกอยู่พี่รอแจก
<laughs> นี่เด็กถวยแล้วเด็กถวยแล้วทีมงาน
ได้รุ่นหนึ่งแล้วครับ
ได้ค่าน้ำมันขึ้นไป
บ่ได้ครับมีเสียเพิ่ม
<laughs> เฮ้ยแมนบ่
เขาเป็น FC พี่นะครับ
แมน โอมสายชิวแต่
ใช่โอมสายชิว
โอเค ไหนเขาว่า ผู้ใดไอ้คันสีเขียวเหยียบคอออกเป่าอ่ะ คันไหน คันไหน แมนบ่มึงออกตัวแห้งแท้
คันนี้ครับ
เออ คือว่าขี่หลบออกซ้ายคือไปเหยียบคอเขาแค่
ทิ่มระยะแล้วครับ
<laughs>
จังหวะมันออกพอดีไอ้ลมปุ๊บเราน้องมันชูดพอดี
เออ ไปแล้วเล่นวะ
เดี๋ยวผมมีคลิปอยู่ครับ
เออ ฝากว่าถึงบักเปาเนี่ยฝากถึงบักเปา
โอ้ขอโทษครับ
เออ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผม
กีฬาเป็นกีฬา
ครับผมมันจังหวะครับ
สนามหนาระวังมันขับตามหลังตัวเด้อ
ปล่อยเลยครับ
<laughs>
ยื้อครับผมยอมเลยครับผมยอมเลย
ทีมเขียวทีมขอนแก่นมาหลายยอด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้คือ ตั้งหน้าตั้งตามาเอาถ้วยครับแต่เนาะเจมสีเขียวๆเนี่ยสู่เขาโคราชเฮาสวัสดีครับ สู่เขาโคราชเรา สวัสดีครับโคราชเราโอ้อะไรวะ โกกากน้อยโคราชเฮาได้ยักถ้วยแล้ว
หนึ่งถ้วยครับ
หนึ่งถ้วยแล้วสวย อย่างคือขี้ซาแท้
รถผมอาการหนักที่เขาโคตรมันสั่น
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เป็นไงได้กี่ถ้วยแล้วโคราชเราทำไมมันดูแบบเงียบเฉาทำไมมันดูไม่กรีดการ์ด
เอาทะเลเพิ่งมาเนาะถ้ามาเร็วกว่านี้นะ
แล้วใช่ไหมเขากรีดการ์ดจนคนเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดกว่านี้แล้ว
อาจารย์พี่เป็นโรงพยาบาลแล้ว
เออ
พี่เปา
เออตัวจี๊ดเราใช่ไหม มันเสียงทอหรือมันเสียงอย่างวะ เสียงแสบๆนี่นักแข่งเรานักแข่งเปาอยู่แต่รถ คนไปใส่เฝือกคอแล้ว โอ้ยจัดเปอร์เอ้ยมาเปลืองออกซิเจนเขามาเปลืองไอ้พัดลมเขาเสียดอก เป็นไงนักแข่งเราทำไมกระโปงดากเขาวะ
ต้องเบิกรถไหม
โอ้อ้างแต่รถเป็นนู่นเป็นนี่น่ะ
รถมันความร้อนขึ้นเมื่อกี้ทำไม
เออ มึงซ่อมกี่รอบแล้วหมดกี่รอบแล้วมึงทำจากร้านไหนว่ามาดิ
ไม่เกี่ยวกันละ เดี๋ยวรอบหน้าผมเอา รถพี่มาดีกว่า
เออ
ไปสีดำด้วย
ใช่รถพี่มันจบกว่า
เจ๊ไปพันปีแล้ว
เออ ไปครับพี่เร็วๆเลย โคราชเนี่ย
แน่นอนรอบนี้
รถที่ดีคือรถยืม
รถเขาทำกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วรถตัวเองมึงทำเมื่อคืน
ไม่ทำด้วย
ไม่ทำด้วย
ไปทำสนาม
แล้วแต่บุญกรรมแต่เวร
รอบนี้โพเดียมไปเลย
เออความกระปี้กระเป๋าขอนแก่นเขามีเยอะกว่าโคราชเรา
โคราชนอนดึกพี่
เออโคราชเราดูแบบเหมือนโดนบังคับมาขี่อ่ะ เหมือนโดนบังคับมาแข่งโคราชเราอ่ะดูขอนแก่นเขาแบบข้อเสียของการมีสนามอยู่บ้าน นี่แหละไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า ของคนอื่นดูเข้ามาซ้อมกัน แต่บอกเลยครับผมรายการ R15 นี้มันมากๆมันสุดๆและเดือดด้วยเวลาพอๆกันกับ R3 เลยเฮ้ยได้คันใหม่แล้วเว้ยอ้าว <laughs> เอี่ยงวะ การเซ็ต มาสำหรับเลส2รุ่น R15 สีสวยสีจี๊ดจ๊าดสีสวยจี๊ดจ๊าดมาก646มิตรซีครับ6 4 6ห้องแท้นะครับทุกคนนี่คือ ตัว top ระดับประเทศเลยนะเนี่ย R15 เนี่ย นี่คือตัว top ระดับประเทศที่มารวมตัวกันนะสนามสาทรเลยนะครับ แต่ละคน สู้เขา
R15M ที่ไม่ M จริงครับ
เออ เจชี่ได้ออกดีทวะ
บักเบสอยู่นี่
เจชี่ได้ออกสตาร์ทดีโพด qualify มาดีโพดแถว2เนาะ นี่
ดูไม่ได้โพเดียมทุบรถเลย
เออทุบรถเลย โพเดียมมี5เนาะ เอ้ยออกสตาร์ทที่4ถ้าได้ต่ำกว่าที่4อายสาว เฮ้ยอันนี้ออกสตาร์ทที่2ออกสตาร์ทที่2 101คิดว่าได้ holeshot ไหมคิดว่าได้ holeshot ไหม
ครับผม
คิดว่าได้แน่นอนเฮ้ยป๋าโค้งหนึ่งคิดว่าจะแย่งเขาได้ไหมป๋า
พยายามครับจะพยายาม
holeshot นะครับผม อันนี้คิดว่าได้ไหมเปอร์เซ็นต์ holeshot ได้ไหม หรือต้องตามเขา
กระดูกคนละเบอร์กันครับ
เฮ้ยดูระเบอร์ด้วยถ้ามึงได้ holeshot วันนี้พี่ให้เบียร์ลังหนึ่ง holeshot นะมึง ถ้ามึงได้ที่หนึ่งพี่ให้เบียร์อีกเป็น2ลังอัดฉีด เอาดิวะ คิดว่าได้ไหม1 ใน 5
ผมว่าผมได้
เมื่อเช้านี้
โค้งแรกเนี่ยผมน่าจะไปกองอยู่ต้นมะพร้าวแล้ว
โอเคโอเค คิดว่า1 ใน 5ได้ไหม
น่าจะไหวอยู่ครับ
น่าจะไหวอยู่เนาะ
ครับผม
เอาให้ได้ 1 ใน 5ได้ไหม1 ใน 5เฮ้ยไม่มีแรงเหรอ
หมดแล้ว
โอ้แดดก็ไม่แรงแล้วนะ
หมด2 ลิตรแล้ว
หมด2 ลิตรแล้ว เฮ้ย โคราชเราต้องสู้ดิวะ
ลองดู
1 ใน 5ให้ได้นะเว้ย นี่ต่อให้เขา
ต่อให้พี่
ต่อให้เราทรง naked ต่อให้เขา
กำลังไม่สู้เขาด้วย
มา warm up warm up อ๋อหัดออกตัวหัดออกตัว
มือชีพต้องมีการ warm หน่อย
หัดออกตัว
เป็นการหมกระหว่างรุ่นมือใหม่ C กระโดดมาขี่ B แล้วก็รุ่น A หมกมาขี่ B ครับรุ่นนี้
มาหมกคักหมกแน่ร่วมกัน
ครับต้องหมก รุ่นนี้รถเยอะครับสนุกแน่นอนพี่เลมาช้าพี่
หมกปานฮอหมกฮวก รอบหน้าพี่รอบหน้ารอบนี้ชนงานเหลือเกินอันนี้คือมุมภาพ MotoGP เลยนะครับระดับ MotoGP ประเทศไทยเราเลย9รอบสนาม เจชีได้ holeshot เว้ย เจชี holeshot ครับผม เจชี holeshot โดนไหมโดนไหม ยอดโบเจชีตัวเต็งเลยเฮ้ย แม่เสียเบียร์ให้มันอีกกูเนี่ย เทียบเรือให้เจชิ แล้วนี่ รอบที่หนึ่งผ่านไปครับ แต่เจชิจำสตาร์ทนะครับเจชิจำสตาร์ท เฮ้ยบานว่ะเยี่ยม เจชิมาดีครับผม ที่หนึ่งเลยนะครับผมรอบที่สองผ่านไป อันสุดท้ายน่าจะมีปัญหาอะไรไม่รู้หรือว่าเป็นน้องใหม่ มาดูเจชิน่าจะโดนหรือเปล่าโค้งนี้ กลับมาอีกครั้งครับผมเจชิรอบที่สาม โอ้สะบัดสะบัด รีบออกจากสนามออกจากสนาม น้องน่าจะเจ็บนะครับ น้องน่าจะเจ็บอยู่ ไปเลยรถเข้าพิษกันเลย เอารถเข้าพิษกันเลย ถอดถุงมือถอดอะไรให้น้องเลยสาวๆผายปอดหน่อยผายปอดไหมต้องผายปอดไหม ไม่ต้องโอเค เจ็บตรงไหนไหม เจ็บไหปลาร้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับ รอให้หายเหนื่อยก่อนกี้ก็ยังพูดกับกูอยู่เลยว่าต่อแรงเขาให้ยัง ต่อแรงให้ต่อแรงให้มัน ต่อให้เราทรง naked ต่อให้เขา ต้องหาม เดี๋ยวรอก่อน
ขยับไม่ได้นะนี่
ถ้าไหปลาร้าเดี๋ยวรอก่อน รอผู้เชี่ยวชาญเขา ตำเขากี่ตัว เขาได้ตำ แม่นให้ใส่ปะ
ใช่ไหม
ฮะถอนเกียร์ผิด ตีลังกาได้จี
ตีลังกาเลย
มันสิตีได้จังไหนวะถอนเกียร์ผิดตีลังกา
คือเจ้าอยู่
จึ้นจึ้นแล้วมันเป็นสิดีวะ
สายเลย
อ๋อ
พี่เป้พี่เป้เป้
มันคือที่เจ้าลมอยู่
เฮ้ยอย่าว่าจังสั้นบ่เคยลงมึกเที่ยวดอกอ้ายน่ะคนเก่ง
ผมถามเช็คอินมายังไงนะพี่
โอ้ยบ่ไปยังดอกรถบ่พังดอก สบาย
วัยรุ่นญี่ปุ่นเด้พี่
เดี๋ยวเดินรอก่อนเด้อ เปสนามพยาบาลบ่มีบ่เอาหมอนมาเลยเอาผ้าห่มนอนนี่แหละมื้อแลง ปฐมพยาบาลแต่นี่เฮ้ยจังไหน
แม่นครับ
โอ้ย
เจ็บตรงไหนมั่ง
เอาหนีรถเอาไกลเอาหนีไกลควันเขาสิต้องการออกซิเจน เว้ยผายเลยผายปอดเลย เฮ้ยแต่ยาดมพี่มีนะเอายาดมไหมอะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่แพ้
ทำไม
แพ้ยาดม
นี่แหละ เอาไหม แพ้ยาดมมึงเป็นคนประเภทไหนแพ้ยาดมวะ
ไม่ได้แพ้ยาดมแต่ไม่ถูกกับยาดม
อ๋อไม่ถูกกับยาดม อู้บ่เจ็บดอกมันซ้ำทาซื่อๆมันคอนเทนต์มัน คอนเทนต์มันบ่นี่คอนเทนต์มันบ่ ไอ้ใส่เส้นเกียร์เกินน่ะสิเส้นเกียร์เกิน
เกียร์แหละเชนเกียร์หนักเกินไปเพราะดูในเทปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย เทปใส่เจ้ามีกล้องจะกล้องนี่ว่าปานมอโตจีพีหลาย
มาผู้เดียวไม่สนใจผู้ใดเลย
ภาพซ่าขึ้นมาบางขนาดมันเป็นจังไหน
เลยเปิดเบิ่งแล้ว
แฟนเดียว
สนใจผู้ใดเลย
ปาด
ยานบ่ท่านเขาเช่นเกียร์ตับตับตับเรียบร้อย
นั่นคือเป็นจังสั้น
ดากลอย
แม่อีหลีก็บอกก็เขียนเกียร์คักโพด
เอารถคือเป็นรถแดกมันนี่
แดกแล้วสายตรง
วัยรุ่นอินโด
ไอ้บ่มีเปบ่มีหยังปฐมพยาบาลเลยติ
เดี๋ยวต้องรอให้เขาขยับก่อนครับขยับไม่ได้ค่อยเรียก1669
1669
อันดับแรกคือเดี๋ยวค่อยๆยืดขาก่อนครับยืดขาเช็คขาก่อน ยืดขาก่อนครับซ้ายขวาขยับปลายนิ้วเท้า เช็คเรื่องเท้าก่อน
บาดเช็คทุกแนวเทียบเนาะ
ดูซิว่าสามารถเอาสันหลังขึ้นเป็นขึ้นมานั่งได้ไหม
อันนี้เตรียมไว้นะทุกคนถ้าทุกคนเคยเจอแบบนี้ก็สถานการณ์ต้องเหมือน
ชีพเลยแหละ
ครับ
ถ้า
ลุกได้อยู่พี่
เฮ้ยเพราะว่ากูชีปั๊บลุกได้เฉยว่าเอาลุกขึ้นลุกขึ้นสั่นเว้ย
ไม่แต่ว่าไหล่
ซ้ายมันขยับไม่ได้
ไหล่ขวา มันขยับได้พี่แต่ผม เจ็บ
มันจุกอยู่มันจุกมันปวด
ต้องมี แน่นอนไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
ตอนนี้คือค่อยๆใช้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยพยุงตัวเองก่อน
บ่ให้กำลังใจกันเลยเนาะ
ได้หรือเปล่า
บ่ให้กำลังใจกันได้ไหม
ไม่ได้บอกลองดูหลังก่อน
โอ้ไปยังดอก
ยืดปลายเท้าไปยืดปลายเท้าไป
เอ้ยสบาย
แล้วค่อยเช็คกล้ามเนื้อหัวไหล่ว่าเราสามารถขยับหัวไหล่ยกขึ้นซ้ายขวาอะไรได้ก่อนหรือเปล่า
ค่อยๆค่อยๆเบิ่ง
เฉยๆก่อนเฉยๆก่อน
อายว่ามันจุกซื่อ
น่าจะเจ็บแหละ
นาสิไล่หลุดดิ
ให้พี่ขับรถมารับไหม
อาจจะ
หลุดซื่อๆดอกบ่หักดอก
ไหล่แกชอบหลุด
ชอบด้วยมึงไม่มีอะไรจะชอบเลยชอบอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ชอบกินเบียร์กินอะไรว่าไปชอบไหลหลุดพะนะ เฮ้ยชอบอย่างนี้ด้วย สุด แสดงว่าไม่อย่างดอกว่าไม่อย่างดอก
ยังมีน่าจะมาตลกอยู่นะ
ไปลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ย ไอ้สาวเนี่ยลุกขึ้นเออไอ้สาวอีกทีเดียว ยังไม่ชอบหีอยู่เว้ยแม่เจ็บปะเนี่ยยังไม่ชอบหีอยู่ เจ็บแค่ไหนก็ชอบหี เนี่ย
นั่งรถได้ไหมฮะ
เดินค่อยๆเดินไปได้ไหม
มัน
ขยับแขนไม่ได้
แมน
มัน
ไหปลาร้ามันปูดออกมาเลยจอ
อย่าเอามือขำไหมล่ะ ไปกอดคอพยุงไปเอากอดคอพยุงไปเอาแหมมันจะค้นเราไปโรงพยาบาลมั้เนี่ย
มื้อนี้เป็นอะไรที่สาหัสมากเลยครับผม
เจ้าว่าได้ขอเจ้าทีบอกเรื่องใด
ผมถวายน้ำแดง
ถวายเลยบ่ครับ
เราขาวก็ยังอยู่
แม่
สองหมองเลย
บ่พอหรอวะ
แต่ทีมงานฮึกเหิมมาก
มื้อนี้เอากันคักโพด
เหิมขนาด
เอากันคักเอากันเน่โพด
เศร้าก้อนขี้ครับ
ครับ
บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
ขึ้นไหมขึ้นข้างหลังไหม
มันเป็นไดบ่ไอ้ฟังดูเอา ขี่มาปั๊บมันเป็นไดสีใส่เกียร์ใดมาแตะเกียร์ใดอ่ะ จำได้บ่เอาว่าแม่นสิเป็นน้ำหลอดเสียงน้ำบ่บ่ได้น้ำ หลอดเสียงอักเสบด้วยผมว่า
ร่างกายไปเมื่อแล้วครับตอนนี้ เบิ่งจากเทปเดี๋ยวพี่ต้องไปดูเทปผมเห็นแล้ว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครมาคนเดียว
ครับเมียนอยู่น้องเช่นแหละเสีย บ่เป็นหยังหรอกอย่าบ่ต้องคิดยากเลยอย่า
ปกติฮะเรื่องมาทาง racing ทางแล้วนี่อันนี้ยังน้อยครับหันคอได้แต่ว่าคอไม่หักครับ
แน่ๆอย่าไปเห็นใส่น้ำสีหักก็เก่าอีกแล้ว
เลือกมาทางนี้แล้ว
พี่มีผ้ากันไหมครับ
ฮะ
อยากเช็ดตา
อยากเช็ดตา
เอิญเอาผ้ามา
ยากเลย นี่ก็เช็ดไปทีละ
ขอผ้าเย็นหน่อยขอผ้าเย็นหน่อยตอนแรกเรามาเกียร์ไหน
เกียร์สี่พี่
เกียร์สี่แล้วลงมาสองเกียร์เราจะลงมาเกียร์สองหรือว่าเราจะ
ลงสองพี่
ลงมาสองแต่มันไปถึงหนึ่งแต่ โอ้ เหยียบพื้นได้เนี่ย พอเหยียบเกียร์พื้นปุ๊บมันจะล้อล็อกเพราะว่ามันไม่มี slipper clutch มันบ่
มันหนาต่อเลย
มันกำลังมวนแล้วเนาะพอลมปั๊บกะ จุกเป็นวะ
พี่ผมรบกวนดึงแขนเสื้อออกมาเลย
เออ มันสิถอดจังไดสิเนี่ย ไปเดลิเวอรี่ส่งถึงบ้านเลย มาทุกคน รอบต่อไปคือเป็น sprint race
เป็น sprint race 5รอบครับ restart ของรุ่น 155B หลังจากเกิดอุบัติเหตุเสียเวลาไปเอาแค่5รอบพอครับพี่
5รอบพอ เรามีสิทธิ์แก้ตัวแล้ว
ครับ
เอ้ยครับไล่บักเจดูนะ
โอ้รถเจโพดเหรอวะ
ฮะ
เจโพดเหรอวะ
ออกโตเขาจำสตาร์ทไปเลย
เอาโลดเอาโลด
ออกจำสตาร์ทไปเลย The Winner ของเราจะ The Winner หรือเปล่า ออกตัวดีด้วยนะ ของเขาอ่ะโครงไก่เนาะ ไล่เบาเนาะ
จะหลับแล้วเนี่ย
เราง่วงเหรอ ไกลแล้วไกลแล้ว โค้งสามอ่ะเข้ามาข้างในหน่อยข้างหลังเขารอเสียบตลอดเลยอย่าเปิดช่อง
ขับบังไง
ใจไหมบังไว้เยอะๆใช่เขาทิ่มตลอดเลยบังไว้อีก
แต่ว่าเขาทิ่มตลอดเลยนะ สนามท้ายอะไรอ่ะ
บังขวาลึกๆบังขวาเข้ามาอีกฟุตหนึ่งเลยเพราะว่าเขาพยายามจะจิ้มมากเลยโค้งสามป๋าเจ้าต้องได้ holeshot รอบนี้ต้องได้ holeshot
ยังไม่ไหวแล้วเนี่ย
เจ้าลากไปเลยเสียบเข้าไปเลยอย่าออกขวาเสียบเข้าไปนี่ เอาไล่ไหม เจชิมาที่3ครับผม ยังครองที่3ไว้อยู่ ครับผมเทรนเนอร์เขาโค้ชนะครับผมโค้ชใหญ่ โค้ชใหญ่คิดว่าได้ที่1ไหม
เจเหรอพี่
ได้
ที่สาม
ที่สาม หมดแล้วใช่ไหมน่ะ เฮ้ยเจชี้ห่าง2 วิแล้วว่ะ ใช่แล้ว1 2 3 4 5 6 7และ8 ยอด ยอดป๋า จบอย่างปลอดภัย บอกเลยว่าขอนแก่นนี้สุดยอดมากเลย เอาจริงเอาจังมากนะครับ เรื่องการแข่งขันมีวินัยการซ้อมการทำรถเอยทุกอย่างเลย มีวินัยของโคราชมาก โคราชนี่คือ พอได้ลงสนาม พอได้ต้อนรับ พอได้รับแขกนะครับโคราชเรา สังเกตดูขนาดทุกรถ <laughs> เฮ้ย
ต่อไปรุ่น A รุ่นสุดท้ายนะครับใช้พัก5 นาที พัก5 นาทีเตรียมตัวสำหรับรุ่นสุดท้าย